ทั่วโลกมีมาตรฐาน Carbon Credit หลายกลไกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลไกระหว่างประเทศ ระดับรัฐ รวมถึงมาตรฐานภาคเอกชน เช่น เวอร่า หรือว่า Gold Standard สำหรับประเทศไทยเองก็มีโครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจที่ชื่อว่า Thailand Voluntary Emission Reduction Program หรือว่า T-VER ซึ่งมีอบก.เป็นหน่วยงานให้การรับรอง Carbon Credit ครับสำหรับผู้ที่สนใจพัฒนาโครงการ Carbon Credit นะครับ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะไปขอขึ้นทะเบียนโครงการ เพื่อได้รับรอง Carbon Credit ตามมาตรฐานใดไม่ว่าจะเป็น T-VER หรือว่ามาตรฐานอื่นๆ ซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีข้อกำหนดในการขอรับรอง Carbon Credit ที่แตกต่างกันออกไปตามมาตรฐานของผู้ให้การรับรองนะครับ รวมถึงต้นทุนและก็ประเด็นอื่นๆที่ต้องดำเนินการให้ถูกต้องด้วย ศูนย์วิจัยกสิกรไทยจึงได้รวบรวมประเด็นที่ผู้พัฒนาโครงการจะต้องพิจารณาด้วยกัน สาม ข้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนการดำเนินโครงการ ต้นทุนแก่ผู้ประเมินภายนอก รวมถึงข้อกำหนดแล้วก็ข้อจำกัดต่างๆครับ ซึ่งประเด็นแรกนะครับ ต้นทุนการดำเนินโครงการเพื่อให้มีการปล่อยคาร์บอนลดลงเนี่ยก็ต้องสอดคล้องกับประเภทโครงการที่สามารถขอ Carbon Credit ตามมาตรฐานนั้นๆที่กำหนดด้วย ส่วนประเด็นเรื่องของต้นทุนแก่ผู้ประเมินภายนอกเพื่อตรวจสอบเอกสารต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าหากเป็นมาตรฐานของต่างประเทศ ถึงแม้ว่าราคา Carbon Credit ที่ได้รับอาจจะสูงขึ้นนะครับ แต่ว่าก็จะมีต้นทุนแก่ผู้ประเมินภายนอกที่จะสูงขึ้นตามด้วย ซึ่งผู้พัฒนาโครงการเองก็ต้องนำมาเป็นปัจจัยพิจารณาด้วยครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายคือข้อจำกัดในการทำโครงการ โดยเฉพาะในโครงการที่เป็นที่นิยมมากนะครับ เช่นโครงการประเภทป่าไม้และเกษตรกรรม ที่มีราคาเฉลี่ยของโครงการ T-VER เนี่ยสูงถึง ห้าร้อยสิบ บาทต่อตันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ก็จะมีข้อกำหนดในการดำเนินโครงการค่อนข้างมาก เช่นเอกสารสิทธิ์ รวมถึงข้อกำหนดตามมาตรฐานที่จะต้องปฏิบัติตาม ไม่ใช่ว่ามีป่าแล้วก็จะสามารถขอขึ้นทะเบียน Carbon Credit ได้เลยทันทีครับซึ่งประเด็นของต้นทุนการดำเนินโครงการรวมถึงข้อจำกัดต่างๆเหล่านี้เองครับ ที่ยังคงเป็นประเด็นเหนี่ยวรั้งการเติบโตของตลาด Carbon Credit ในประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งแก่ผู้พัฒนาโครงการรายเล็กนะครับ ที่อาจจะขาดแคลนเงินทุน ซึ่งหากมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาสนับสนุนเพิ่มเติมได้เนี่ยก็จะช่วยปิดช่องว่าง แล้วก็ช่วยสนับสนุนการเติบโตของตลาด Carbon Credit ในประเทศได้มากขึ้นครับ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ